หกครั้งในชีวิตที่คั้นส้มผักแล้วบ่เป็นตากินจักเทื่อพี่น้อง คั้นบ่เป็นจักเทื่อ บ่เน่าก็บูด บ่เน่าก็แม่นว่าบ่ส้มบ่เป็นนะพี่น้อง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 แล้วพี่น้อง สิคั้นส้มผัก แต่บ่ฮู้ว่าครั้งนี้มันสิเป็นบ่ แต่ว่าอยากลองเบิ่งพี่น้อง หลายครั้งที่ผ่านมาข้อยก็เฮ็ดตามเขาเจ้าบอก เฮ็ดตามเขาเจ้าแนะนำว่าเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง แต่สุดท้ายมันก็ยังบ่เป็นคือเก่า ก็ยอมแพ้มันนะพี่น้อง ข้อยสิลองคั้นอีก คั้นนี้ได้เป็นผักกะหล่ำกับผักกระเทียมที่ว่าข้อยหลกมาจากสวนข้อยเอง แต่ว่าชุดนี้พี่น้อง ข้อยหม่าเข้าโดยเฉพาะเลย กะหล่ำหรือว่าผักซูนะ ข้อยผ่าปะเมี้ยนแล้วก็ล้าง แล้วก็แช่เกลือไว้ดิบดีนะพี่น้อง แล้วก็ผักเทียมข้อยก็ล้างแช่เกลือไว้ แต่ว่าตัวนี้สิมาเสริมเติมพี่น้อง สิเอานี่พี่น้อง ใบแรดิชสิไปเสริมเติมพี่น้อง ข้อยสิเอาไปลองคั้นใส่กันเบิ่งทุกคน ผักกะหล่ำกับผักเทียมแล้วก็ใบแรดิชข้อยแช่ปะไว้พี่น้อง แช่เกลือ 1 วัน 1 คืนเต็มๆ ครั้งนี้ถ้ายังบ่เป็นให้มันฮู้ไปพี่น้อง หลังจากนั้นข้อยก็เอามาล้างน้ำเกลือออกพี่น้อง ล้างจักสี่ห้าน้ำพุ้นว่า ซิมไปซิมมามันก็ยังเค็มอยู่พี่น้อง หลังจากนั้นก็สิมาลองคั้นเบิ่งทุกคน ก็สิใส่เป็นแป้งนัวลงไปกับ ก็จะเป็นน้ำข้าวหม่าที่ข้อยหม่าปะไว้นะพี่น้อง ข้อยสิใส่ไปเบิดเลยเนาะ แต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่เกลือพี่น้อง คั้นครั้งนี้แม่นบ่ได้ใส่เกลือ เพราะว่าข้อยแช่เกลือข้ามคืนแล้วพี่น้อง ผักข้อยมันก็เค็มไปแล้วนะพี่น้อง ก็เลยว่าบ่ใส่เกลือซะพี่น้อง ใส่แต่แป้งนัวกับน้ำข้าวหม่า หลังจากนั้นก็สิทำการคั้นพี่น้อง คั้นมันเต็มที่เลยเนาะ คั้นมันเต็มมักเต็มยองเต็มเหนียวเลยพี่น้อง เพราะว่าหลายคนคอมเมนต์ว่าที่มันบ่เป็นย้อนว่าเจ้าคั้นบ่ได้บ่จัก ข้อยก็ลองสิคั้นเต็มที่พี่น้อง ข้อยใช้เวลาในการคั้นหยุมไปหยุมมาประมาณ 30 นาทีพี่น้อง มันบ่เป็นให้มันฮู้ไปพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิออกมาเป็นแบบนี้ ข้อยก็สิเอาเข้ากระป๋อกแบบนี้พี่น้อง เอาเข้ากระป๋อกปะไว้ แต่ว่าบ่อนที่ข้อยอยู่มันละอากาศหนาวพี่น้อง ข้อยบ่ฮู้ว่าดนปานใดมันสิเป็น แต่ว่าลองเบิ่งได้พี่น้อง ข้อยก็สิลองมาจอบเบิ่งทุกๆมื้อเอาพี่น้อง เพื่อหยัง เพื่อว่าจะได้สังเกตอาการมันเป็นบ่หรือบ่เป็นทุกคน หลังจากนั้นน้ำข้าวหม่าโรยลงไปนะพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาปะไว้ หลังจากนั้นพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน ผ่านไป 5 วันจั่งได้กินพี่น้อง ปุ้ย ใช้เวลาโดนนานขนาดพี่น้อง คนอื่นเขาใช้เวลาในการคั้น 1 วันก็ได้กิน สำหรับข้อย 5 วันพี่น้องจั่งได้กิน
มาพี่น้อง กินส้มผักกับข้าวเหนียว แต่ว่าข้าวเหนียว <laughs> ข้อยนึ่งใส่อันเตาไมโครเวฟ มันก็เลยสิเป็นแบบอันนี้ แต่ว่าตักเอาส่ำข้าวเจ้าเลยพี่น้อง อันนี้หมากพริกแห้งกินกับส้มผักนี่แซ่บ พริกแห้งนะพี่น้อง หมากพริกแห้งจะเป็นหมากพริกทอดนะพี่น้อง มันจั่งแซ่บแล้วมันจั่งกรอบ ข้อยบ่ได้มาใส่ถ้วยเดียวกัน เพราะย้านมันเปียก มันเปียกมันสิบ่กรอบ บ่ได้กินส้มผักแบบลาวๆ เฮานี่โดนนะพี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่อังกฤษครั้งแรกที่ว่าคั้นเป็น แล้วได้กินเอง